สวัสดีครับ กลับมาพบกับนาย Big Bang คลิปนี้จะกับอ๋อกับเกม ฮีโร่อมตะหรือ Immortal Hero อ่า คลิปนี้จะขอแนะนำกระบี่ อืม คนถามว่ายังไงอะ คือกระบี่ใช้ยังไงอะ ใช้เออ skill ส่วนใหญ่ผมเลือกผิดเนี่ย มันมีปัญหาหน่อย อ่า เดี๋ยวผมรีเลย อันนี้มันแค่เบื้องต้นนะครับ ผมแล้วแต่ไปพิจารณากัน อย่าง skill ที่ผมใช้ เออส่วนใหญ่ทั่วๆไปก็มี อันนี้ buff แล้วแต่ แต่ส่วนใหญ่อันนี้ไว้มึนหนึ่งอันแล้วแต่คนจะเลือกสายตัวเองก็ได้ แต่อันนี้เป็นแนะนำคร่าวๆส่วนใหญ่พื้นฐาน อันนี้ อ่า ส่วนใหญ่ก็มีอะไรบ้างที่ต้องบวก อ่า อันนี้ส่วนใหญ่ skill หลักๆที่ใช้กัน นี่เลย มีกี่อัน สอง skill มั้ง ถ้าจำไม่ผิด อ่า อันนี้ไว้นี่ อ่า ส่วนใหญ่ก็แล้วแต่ไปจัดเรียงกัน อ่า อันนี้ skill นี้เอาไว้ลด ไว้ลดโจมตีคู่ต่อสู้ อาจจะ lag หน่อยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ Wi-Fi Wi-Fi ต่อไม่ติด อ่า สร้างความเสียหาย อันนี้ เดี๋ยวผมอธิบายแต่ละ skill ก่อน อ่า อันนี้ปล่อยทำให้มึนกับคู่ต่อสู้นะ โอ้ย จะ lag ไปไหน ไอหมุนติ้วๆไปไหนเนี่ย อันนี้ทำให้ให้ศัตรูมึน ส่วนใหญ่ผมก็เก็บไว้อีกอันหนึ่ง แล้วแต่จำเป็นดักคู่ต่อสู้ไว้ อ่า ที่ใช้สีแดงก่อน เพราะว่าบางทีบุกเข้าไปฟันก่อน หรือสตันก่อนก็ได้ แล้วแต่ไอ้ที่เป็นรูปขวานที่มันกระโดดพุ่ง หรือพอใกล้พุ่งติดตัวก็ตามด้วยสีฟ้าแล้วก็ถ้าสายฟ้าทิ่มทิ่มลงไปอ่ะที่ผมเลือกวางที่สอง อ่า เน็ตช้าไปหน่อย ส่วน skill ติดตัวหลักๆก็อันดับแรก เดี๋ยวขออ่านก่อน ไม่แน่ใจ อันนี้เพิ่มระยะแม่น อัตราการสกัดจุด จริงๆผมอยากจะแนะนำ บวกอันนี้ให้เต็มทั้งสี่ด้วยซ้ำนะ แต่ว่ามัน ต้องเปลี่ยนความคิดแล้วแต่บางคนไม่เหมือนกัน อันนี้ผมว่าให้เต็มเลยพลังมันจะเพิ่มขึ้น เพิ่มว่องไว อ่า อ่า ปึ๊บ อ่า พลังเพิ่มขึ้นแล้ว ก็ อืม อันนี้บวกสามเพื่อจะเอาตีเกาะ ที่เอาตีเกาะเพื่อการเจาะเกาะของศัตรูให้เลือดเข้ามากกว่าเดิม ถ้าไม่มีอันนี้มันจะไม่เข้าศัตรู อ่า ที่ พี เค กัน ที่แดนไกอา อ่า จริงๆอยากอัพอันนี้เต็มนะ สกัดกั้น สกัดกั้น มันยังไงอ่ะ คือทำให้เหมือนก็กับ balance กับการ เพิ่มตีเกาะเนี่ยแหละ มันจะตัดกัน ถ้ามันยิ่งเยอะ เราก็ ลดน้อยอยู่ดี เพราะว่าเจอ ตีเกาะเนี่ยแหละ แต่ส่วนใหญ่ผมก็ไปใช้อยู่ที่อุปกรณ์เอา สาย skill ก็บี ไออันจริงๆอันที่สอง ขออ่านก่อน ผมลืมเลยเนี่ย ใช่ แต่อันนี้ผมว่าบวกแค่หนึ่งพอ เพราะว่า ศัตรูพิเศษสร้างความเสียหายศัตรูพิเศษได้รับ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กายภาพ บวกแค่หนึ่งก็พอ ไม่ต้องอะไรมาก อ่า แล้วหรือแล้วแต่คนจะเพิ่ม ไปก็ได้ อ่า ผมแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือแหล่ละ อันนี้เพิ่ม critical เต็มเลย อันนี้ เพิ่ม critical และความเสียหายคิ พอจำเป็นให้อยากให้โจมตีแรง อ่า อันนี้เพิ่มมึนงง แต่ผมจะเอาสุดท้ายเพื่อเพิ่ม เอ่อ เพื่อจะเอาเด้งเลือด แล้วแต่ บางคนไม่เหมือนกัน แต่อันนี้ก็บี อันนี้เลือดน้อยกว่า สี่สิบ เปอร์เซ็นต์ สามารถปล่อยออร่าทุกๆ อ่า ก็ลองไปศึกษาอ่านนะครับ ผมก็อธิบายได้เท่านี้ เสีย หายเป้าหมายโดยรอบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ โอกาสตายล่าช้า อันเนี้ยผมต้องการเด้งเลือด สูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ถือว่าก็เมื่อก่อนมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ปรับแพท อย่างน้อยก็ตายช้าตั้ง แปดสิบ อ่า โอกาสตั้ง หนึ่งในแปด เอ้ย แปดในสิบ ก็ยังดี ต้องเรียกว่าอะไร สี่ในห้า อ่า ที่จะตายเลยโดยไม่เด้งเลือด โอ้ มันเหลืออีกสี่ skill แล้วแต่อันนี้จะบวกก็ได้ หรือมาเพิ่ม ส่วนใหญ่เขาก็ใช้หนึ่ง สอง ประมาณนี้ แต่ผมแค่นี้พอ แล้วก็ ผมเอามา ใส่นี่ดีกว่า สกัดกั้น พอ ถ้าของดี มันก็ ใช้ skill ลดน้อยลงก็ได้ บางทีบวกไปที่สิบ อุ้ย โอ้ ผม หรือคนอยากได้เพิ่ม buff ผลแข็งแกร่ง ก็อันนี้ได้ อันนี้มันเพิ่ม ไอ้ที่เหลือเมื่อกี้สี่เอามาใช้นี่ก็เมื่อกี้ผมลืมว่าจะเอามาเพิ่มนี้ มันทำอะไรได้บ้าง เพิ่มผลแข็งแกร่งเฉยๆ โอ้ ไม่เอาดีกว่า ไม่บวกดีละ แล้วแต่นะครับ พิจารณาก็ฝากไว้เท่านี้ ก็ ข้าว เพราะแต่ละคนไม่เหมือนกัน อย่างผมก็ใช้หลักๆ เพราะว่าขึ้นเลเวลเดี๋ยวผมก็รอจุติของตัวนี้อยู่ นะครับ อ่า เราฝากไว้เท่านี้ ฝากกดไลค์แฟนเพจ แล้วก็กด Subscribe ด้านล่างได้นะครับ อยู่มุมขวา ถ้าอยู่ในคอมพิวเตอร์อยู่มุม ซ้าย เอ้ย ไม่ใช่ อยู่มุมขวาล่างนะครับ ตรงหน้าจอ อ่า ก็กดกันได้ ก็ขอบคุณครับ ไว้ติดตามคลิปต่อไปนะครับ